เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปแล้ว
ไปลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปลงไป ไป
ไปเลย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
เออ
เออ
มาอยู่ในนั้นไป
เฮ้ย
ลงไปเหมือนลูกไก่
ลงไปลงไป
อุด
นะ
อุดอุดอุด
ลงไปลงไป ไม่ต้องขึ้นมานะกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยว แล้วด้านบนมันอะไรอ่ะเอ้ย
ขุดขุดขุดเออสวย
อะไรอ่ะเอ้ยน้ำน้ำท่วมเฮ้ย
เออ
เออขังไว้ในนั้นแหละไปกลับบ้านกัน
ปึ๊บ
สวยไป มันไม่รอดหรอกไปกันดีกว่า
เฮ้ยออกไม่ได้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หายใจไม่ออกทุกคนแล้วผมทำไงดีเนี่ยเออเดี๋ยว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  แป๊บนึงครับทุกคนโอเคหายใจออกแล้ว โอ้โห ผมโดนขังไปในตู้เลยเนี่ยตู้น้ำอะครับแล้วน้ำมันก็ตกลงมาใส่ผมโอ้เกือบหายใจไม่ออกตาย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมรอดแล้วเดี๋ยวผมจะออกไงดีเนี่ย ตรงนี้มันเป็น obsidian นะครับโอ้โหมืดมากมันมืดมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาวิธีออกก่อนนะครับซึ่งผมขุดไม่ได้นะครับทุกคนมันเป็น obsidian เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของในตัวก่อนผมมีบล็อกไม้นะครับอ่าน่าจะต้องใช้แหละครับออกมาก่อนครับแล้วก็เออออกไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นพื้นทรายนะครับเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ obsidian ตรงนี้ขุดออกได้ตรงนี้ขุดออกได้ครับทุกคนเออเดี๋ยวผมขุดเลยขุดเลยแป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเออไม่ต้องทำประตูแล้วมีป้ายครับโอเค ขุดลงไปครับตรงนี้แล้วก็วางป้ายแล้วก็ตรงนี้ออกได้ปะเนี่ย นี่ไงผมขุดมาตรงนี้ครับทุกคน ขึ้นบนขุดขึ้นบนครับเอ้าตรงนี้ขุดไม่ได้แป๊บนึงนะตรงนี้น่าจะได้นะครับโอเคตรงนี้ขึ้นได้ครับ ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วครับทุกคน โอเคครับขอแอบกับพวกนี้ก่อน นี่ครับหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าครับทุกคนผมต้องแอบพวกนั้นก่อนนะครับเผื่อเขาเห็นโอเคต้องครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสักประมาณ สองสามพันไลค์เลยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเออหมู่บ้านอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปในหมู่บ้านก่อนอืม เดี๋ยวนะเฮ้ยตก ต้องบ้านนะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแล้วตรงนู้นก็มีร้านค้าเอ้ยตรงนั้นมีร้านขายของนะครับทุกคนผมคิดได้แล้วแล้วผมว่าอาจจะต้องไปซื้อของที่หมู่บ้านหลังนั้นนะครับเอ้ยตรงร้านขายของตรงนั้นนะครับทุกคนเผื่อแบบมีของดีๆครับทุกคนโอเค ปึ๊บเฮ้ยเขาจะเห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย โอเคครับรอแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ปิดประตู ตรงนี้อืมขวานะครับ มี pickaxe นะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ย มีคนเดินมา เออ shovel ตรงนี้ไม่มีอะไรครับก็ตรงนี้มีอะไรเผาอยู่ครับทุกคน
นี่ไปตัดไม้ดิมิกมาทำอะไรเนี่ยมาเล่นอะไรเนี่ยไป
เดินเล่นเฉยๆโอ้
เขาอยู่ข้างนอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งเป็นหมาเลยโอ้
ปึ๊บโอเคไอ้ตรงนี้มีม้า นั่งไม่ได้ครับทุกคนไม่มีอานโอ้มีคนมา
เดี๋ยวไปขี้กัน
ฮะเอาเอาไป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 
เดี๋ยวผมวิ่งไปทางนี้ก่อนวิ่งมาวิ่งมาปึ๊บโอเคครับ
เฮ้ยมันเห็นอะไรแวบๆวะ
เห็นผมไปเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
โอเคเออขึ้นไปด้านบนก่อนครับแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยดาบอุ้ยดาบอะไรอ่ะดาบ sharp ห้าโอ้ยทุกคนดาบ sharp ห้าด้วยเฮ้ยมีชุดเกราะนะครับแล้วก็มียาอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตรงร้านค้าก่อนนะครับว่า ไม่มีของอะไรขาย ขอขึ้นไปก่อน นี่ครับ บ้านต้นไม้อยู่ตรงนู้น ขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน
ทำอะไรอ่ะพี่
โอ้โหเขาอยู่ข้างหลังผมเลย
ตระเวนตรวจดูอยู่เผื่อมีคนเข้ามา
ไปครับ ผมต้องระวังนะครับทุกคน นี่ไง มาแล้วมาแล้ว ร้านขายของอยู่บนต้นไม้นะครับทุกคน เป็นร้านต้นไม้ ขึ้นแป๊บ เคยมาแล้ว เอ้ยหมิวมีของอะไรขายดีๆไหมแบบของดีๆเลยเออ
เฮ้ย เฮ้ยมีนี่ภูมิใจนำเสนอมากดาบ
อะไร อะไร ดาบอะไร
ดาบไงชอบเนี่ยสิบห้าไง
sharpness สิบห้า เอามา ขอขอ
ได้
ขอ
ไม่ฟรีไม่ได้เว้ย
เอาอีกแล้ว มันเท่าไหร่อ่ะ
อยากรู้จริงเหรอ
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
Emerald Block อ่ะหนึ่ง stack
หนึ่ง stack มันแพงไปไหมเนี่ย
ใช่
ไม่เอาแล้ว
งั้นก็ไม่ต้องซื้อแล้วกันนะของมันดีมากเลยอ่ะ
อืมทุกคนครับตื่นเพื่อน ผมอยากจะแก้แค้นพวกนั้น เอาแบบให้ตาย confirm เลยนะ อ่า เดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยวมาหา เดี๋ยวไปดูก่อน
โอเคได้ได้
ครับทุกคน emerald หนึ่ง stack ทำไมมันแพงจังนะ โอ้โห
พี่หมิวขอซื้อของหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่
อยู่ป่ะอยู่ร้าน
เขามา
อ่ะ
ปะเนี่ย
ซื้อของนะทุกคนผมไปแล้ว
อยู่
อยู่ใช่ป่ะโอเค
ใช่
โอ้โหทางขึ้นนับวันยิ่งแปลกว่ะเฮ้ย
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมเข้าไปในหมู่บ้านก่อนนะครับ ผมเขาจะมาซื้อของนะ ผมจะตายหรือเปล่านะ เออ emerald หนึ่ง stack มันจะมีไหมเนี่ย หรือผมต้องไปขุดหาเองเนี่ย บ้านหลังนี้ หลังนี้เอาอะไรนะครับ เหลือแค่ไม่กี่หลังแล้ว ตรงนี้ล่ะ อ่า เฮ้ย โอเคครับ ตรงนี้ ด้านบนมีชุดเกราะทองนะครับ อืม ของไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนี้ เอ้ย emerald นี่ไง เอา emerald มาครับ แล้วก็เดี๋ยวขอทำอันนี้ก่อนนะ ทำเป็นบล็อก emerald หกสิบสี่อัน โอ้โห มันแพงไปไหมอะสักครู่นะครับทุกคน มีสิบสี่อันแล้ว โอ้โห ไม่พอ ทำได้แค่สิบสี่อัน เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห เขามาทำอะไรตรงเนี้ย เอาไงดีเนี่ยทุกคน ตรงนี้ อืม เฮ้ย ที เอ็น ทีเฮ้ยเฮ้ย
เช็คของดีกว่า
เฮ้ย
อืมเฮ้ยเอ้าพี่เอาเอาแล้วพี่มาอยู่ทำไมตรงเนี้ย
เอามาหุยทุกคน อ้าวขโมยของเฮ้ยจะบอกทำไมวะเนี่ยโอ้ย
เอาเอาแล้วพี่ขโมยทำไมเอ้ยไม่เป็นไรพี่
เอ้ยแล้ว แล้วผมจะบอกทำไมก็จะ
ทำไมทำไม พี่พี่พี่โดนเพื่อนแกล้งเหรอ
เออ จะแก้แค้นพวกนั้นอ่ะ คือมันขังไว้แบบในตู้น้ำอ่ะ เป็นแท้งน้ำอ่ะ หายใจไม่ออกเกือบตาย ก็เลยแบบว่าจะแก้แค้นพวกนั้นหน่อย
อ้าวได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมช่วย
ทุกคนครับมีคนช่วย
มามามาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
จริงปะเนี่ย คือตรงสิ่งที่พี่ต้องการตอนนี้ก็คือ
จริง
emerald หกสิบสี่บล็อกเนี่ยบล็อกไอ้เนี่ยหกสิบสี่อัน เอ้ย นั้นอันนี้ขอดูของหน่อยกัน เฮ้ย อันนี้ใช้ป่ะ ที เอ็น ที เนี่ย เผื่อเราไปแก้แค้นด้วย
เฮ้ย น่าสนใจนะพี่
เออ เราเอาอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็
จัดไป
ขอ redstone หน่อยแล้วกัน แล้วก็อันนี้ด้วย โอเคครับทุกคน แค่นี้พอ ประมาณนี้ เออ พี่ต้องการบล็อก emerald อ่ะ คือ คือจะช่วยพี่ใช่ไหม
พี่ขาดกี่อันอ่ะผมช่วยได้นะ
หกสิบสี่ลบสิบสี่ อีกประมาณห้าสิบกว่าอันอ่ะ เออ เดี๋ยวเราต้องช่วยกันหานะ
อ่าได้พี่ได้ได้
โอเค
ในหมู่บ้านอาจจะมีนะ
โอเคครับ ไป
ไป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 
ปึ๊บ เฮ้ย ต้องช่วยบังพี่นะ จะช่วยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เออช่วยจริง
ออกตอนนี้แล้วกัน โอเคครับทุกคน อย่างน้อยเรามีคนช่วยแล้ว ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีคน มีคน เฮ้ย
เฮ้ยมิกมิกมานี่ดีกว่า
ไปไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์
เฮ้ยทุกคน
ที่ไหน
อยู่นี่
โดนจับได้
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
พี่นนท์อยู่นี่
อะอะไรอ่ะ
เฮ้ยออก
พี่นนท์อยู่นี่
อยู่ไหน
มาได้ไงวะ
เฮ้ยมันออกมาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าตาย
เฮ้ยโดนจับได้
ทำอะไรทำอะไรของพี่
ไปแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอาเปล่า เออ
โอ้ยไหนวะ
เออเออ
อยู่ไหนอะ
เออเออ
เออเออเออ
เออตายไปครับ เฮ้ยโทเทม
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เลส
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ
พี่เลสตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจะพี่นนท์แล้วมันปล้นของในบ้าน
ตาย
โอ้ย
อยู่
อันนี้ไงนี่ไง
ไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
เอ้ยผมจะตาย
ทำไร
ดูโท
โอ้รอดตอน
อะเฮ้ย
เทมครับ
นั้นเดี๋ยวตายตอนนี้แหละ
มาดิมา
เฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย
มาดิมาดิ
อืม
โอ้ย
โอ้ยไอ้ตีผิดคน
อืม เฮ้ย
นี่เลย
เออ
นี่
โอ้ย
กูจะตาย
เฮ้ยมันมีโทเทม
ทำไม
เฮ้ยจัดการดิ
ขโมยโทเทมมาแน่เลย
กูโดนอะไรวะทำไมแรงอย่างวะ
จัดการ
เลย
โอ้ยทุกคนผมเดี๋ยวผมหนีก่อนอย่าไม่ฆ่าโอ้ยทำไมมันแรงจังอะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนโอ้ย
ดี
โอ้โห
ดูมันไล่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเดวอย่าตีแล้วดิ
อ๋อโทษโทษโทษตีผิด
โอ้ย ผมหนีก่อนนะครับผมหนีก่อนโอ้ยหยุด
ไปไหนนอน
หยุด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 โอ้ย
อืม
เออมัน
เออ
เฮ้ยมานี่ดิ
วิ่งไปทางบ้านดำมันวิ่งไปบ้านดำแล้ว
โอ้ย
ตามมันไปตามมันไปเลย
โอ้ยทำไมดาบแรงจังอะโอ้
ไหนไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
ตามไป
ยทุกคนดาบแรงมาก
มานี่ดิ
มึงอยู่ไหนวะ
โอ้ย
นี่ดิมานี่ดิ
โอ้ยดาบแรงมาก
ตรงนู้น
ลุม
มา
เปล่า
เลยทุกคน
นี่ดิ
ไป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 เอามัน
ลุมเลยลุมเลย
จัดการ
คือว่าหนี
เฮ้ย
ดิ
น่าจะรอดอ่ะ
นี่ทีนทีเอาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาดีๆมาจากไหนอะเฮ้ยระวังระวังทุกคนระวังตายนะ
เทียมอะไรได้อ่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปซื้อของนะครับทุกคน
เออระวังก่อนระวัง
ตาย
มานี่ดิ
ไปแล้ว
หรอกของแค่เนี้ย
มานี่ดิ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะลงมาแล้ว
เอ้า ไอ้
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้เลย
มาดิมาดิ
อย่าอย่า
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยข้างล่าง
อย่าโดน
เฮ้ยน้ำเชี่ยวมากลงท่อไปแล้ว
ระวังระวัง
ไหนวะโอ้โหนี่ไง
โอ้ย
นี่นี่ตีไม่โดนอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
จับไปไหนฮะ
เอาฆ่ามันมิฆ่ามันฆ่ามัน
จะหนีไงเนี่ยทุกคน
โอ้โหทำไมมันหนีเก่งจังวะ
หนียังไงเนี่ย กู
เฮ้ยอย่าหนี
หมันไส้มัน
ดาบแรงมากผมสู้ไม่ได้ผมต้องหาดาบดาบที่แรงกว่านี้ไปครับ
ดิ อย่าหนีไอ้กระจอก
อยู่ไหนวะ
อันนี้
โอ้ยหยุด
อืมอืมเอ้ายังเหลืออีกเหรอ
โอ้ย
โอ้โหขโมยโทเทมอีกดูนิสัยมัน
แย่เลยว่ะโคตรชั่ว
นี่ไงสายต้นขาง
โอ้ย ขุดมั่วเลยกันครับมา
นี่ไงนี่ไงอุ้ย
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
แรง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 
โอ้ย
ใหญ่มาจุดทีทีใหญ่มันมาทีที
วันทีที
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยมันวิ่งไปไกลแล้ว
หาย ไม่วิ่งไปไกลเลยวะ
ตามรีบตาม หายไปไหนแล้วอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บโอเคทุกคน
หาย
อู้ตรงนี้
หายไปไหนวะเมื่อกี้ยังอยู่แถว
หายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกลับหมู่บ้าน
นี้อยู่เลย
ไหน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 
ก่อนดีไหมเนี่ย
กูเก่งจังวะฮะไอ้คนเนี้ย
เฮ้ยกลับกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมันไปขโมยของอีก
เฮ้ยกลับกลับกลับก่อนกลับก่อนดีกว่าเออไปเฝ้าไปเฝ้า
โอ้ยโอเคครับทุกคนรอดแล้ว
อะไรวะ
ออกไปก่อนดีกว่า
เออ
โอเคครับกลับหมู่บ้านเรา ต้องหา emerald เพิ่มนะครับแล้วก็ไปต้องไปซื้อของนะครับทุกคนเดี๋ยวขอกลับหมู่บ้านก่อนนะครับโอเคครับทุกคนอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะครับต้องเข้าไปตรงนี้ตรงนี้มาหรือยังเนี่ย เขาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอุดบล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ
น่าเบื่อว่ะยูโรทำอะไรดีวะ
มาตีอ่ะ
ตรงนี้มีอาหาร
นี่ไง
ไปตัด
โอ้โหของไม่จำเป็นครับ
เฮ้ยช่วยตัดหญ้าหน่อยช่วยตัดหญ้าหน่อยหญ้ายาวหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอเดเอ้ย emerald นี่ไง
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยได้ emerald ครับทุกคนเรียบร้อยได้แล้วโอเคครับมี emerald แล้วครับทุกคน เราก็จะไปนี่นะเราจะไปซื้อดาบกันเลยนะครับทุกคนโอเคครบครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไปบนร้านอาหารเลยนะครับทุกคนไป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 
เฮ้ยพี่พี่ได้มาเล่ายังเนี่ย
เฮ้ยเอา ได้แล้วได้แล้วนี่ไง
อันไง
เฮ้ยโอเค
อ่ะ
ว่าแล้วมันไปคนละยศจริงด้วย
เลยโอเค เฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ออกมานี่ดิ
นี่
พวกนี้
เฮ้ยพี่พี่
เฮ้ยเฮ้ย
จะมองคนละ
พี่หนีไป
หักหลังเฮ้ยออก
ยศตาย
ก่อนพี่
มานี่ออกมา
นี่
เฮ้ย
นี่เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยอะไร
อืมอืม
เฮ้ย
เอาไง
อืม
เร็ว
นะ
ทรยศเหรอตายซะ
เฮ้ย
ผมหน้าค่ะ
ยังไงล่ะ
เฮ้ย
เราอุตส่าห์อุตส่าห์ขี้ด้วยกันแท้
ฮะ
เผาของมันเผาของมัน
ๆเอาไปเลย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวโดนฆ่า
หมดเลย
เผาของเลยเผาของเลยนิสัยไม่ดีเนี่ยหักหลัง
คนไทยเยอะไปนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สมหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ตะกี้เห็นไอ้นนท์อยู่นะมันไปไหนแล้ววะ
โอ้
เออว่ะ
โอ้ยทุกคน
เฮ้ยหาแยกแยกกันหาแยกกันหา
ทำไมคนดีต้องโดนฆ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปหาไปที่ซื้อของก่อนนะครับทุกคนโอ้เดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้เดียวด้วยฮึบเฮ้ยมาแล้วหมิวเอ้าป้ายผิด
มันอยู่ไหน
โอเคเออผมมาไปไหนเนี่ยเฮ้ยเอ้าเลยครับทุกคนฮึบ ปาขึ้นไปครับเฮ้ยมาแล้ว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  เอาไปเอาไปเอาไป
ไหน
นี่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 ไหน
หกสิบสี่อันหรือเปล่า
หกสิบสี่อัน
อันนี้
ไหนดาบ
ดาบช้าสิบห้าเว้ย
โอเคไปแล้วไปแล้วครับเฮ้ยไหนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เรามีของให้เว้ยนี่
อะไรอะของแถมเฮ้ยยา strength ด้วยครับทุกคนโอ้โหอ่าแลกกันอันนี้ไม่ใช่แล้วโอเค thank you teacher ครับโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปฆ่าคนอ่ะไม่มีอะไรมากหรอกไปแล้วไปแล้วครับทุกคนโอ้ย เดี๋ยวผมจะแก้แค้นพวกนั้นนะครับโดยการที่เอาดาบเนี่ย sharpness สิบห้านะครับทุกคนแล้วก็มียา strength ฆ่านะครับทุกคนโอเคไปอุตส่าห์ฆ่าเดียว นี่เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยไอ้นนท์
มานี่
ไอ้นนท์
เอ๊ะ
มา
อืมตามมัน
วันนี้
อือ
นี่โอ้โหโอ้โหดาบมันแรงดาบมันแรง
อือ ตาย
อะไรวะ
อยู่ไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มาดิ
ยังไม่ได้กินยาสเต็งเลยครับทุกคน
เอามันดิ
เฮ้ยกินยาอะไร
โอ้ย
เอามันดิเอามันดิ
ไม่ไหว
คิดว่าจะรอดเหรอมีคนเดียวอ่ะคิดว่าจะรอดเหรอ
ดาบแรงแล้วไงใครกลัว
อืม
ฮะโอ้โหแรงมาก
โอ้ยแรงจริง
ดาบโคตรแรงเลย
เออ
ไอ้
โอ้ย
เอาทีละตัว
ลงมือตีลงมือตีเดี๋ยวมัน
ตายครับ
โอ้ยดาบอะไรวะน่ะ
ก็ตาย
มา
เอ
มา
อ
นี่
อืม
นี่โอ้โห
โอ้ยโทเทมอีก
ตาย
ของเยอะนะแกมานี่ บังอาจชักจูงเดวไปทางที่ผิด
ใครผิดกันแน่ใครผิดไม่ผิดเอาคนนี้ก่อนก็ได้มานี่
นี่
เออเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มาพี่
จะหนีไปไหน
อือ อือ
จะไม่ปล่อยให้แกฆ่าใครอีกแล้ว
เฮ้ยดาบแรงจังวะเฮ้ยเฮ้ยช่วยพี่ด้วยเร็วเร็ว
หนีไปหนีไปไม่
เออ มา
จะล้างแค้นให้ทุกคนในหมู่บ้านเออตัวละระเบิด
ไป ทุกคนผมไม่อยากตายไปแล้วโดนระเบิดครับ
ไปแล้วจ้า
มานี่
ผมว่าพังหมดเลยสาร
โหสาระเบิดกลางหมู่บ้านอยู่ไหน
ไอ้สารเลวมานี่
เฮ้ยยาสเต็งผมหมดเลยนี่ว่ะ ดาบแรงนะอือ
ดับแรงแล้วไงใครแคร์ โอ้ย
เรียบร้อยครับทุกคนผมฆ่าหมดแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับดาบ sharpness สิบห้าแรงมากเลยครับทุกคนแล้วก็มียา strength อีกนะข้างหน้าอยากผมแก้แค้นด้วยอะไรแบบว่าเป็นเวทมนต์แล้วไงมีคนคอมเมนต์มานะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอรอไปหาแบบ mod เวทมนต์มาแก้แค้นนะครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย